สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปที่ 14 กับนายช่างปั้นงาน งานชิ้นนี้เป็นการปั้นใบหน้าคุณลลิษา ซึ่งมีสเกลสัดส่วนอยู่ที่1:1 เท่าใบหน้าคนจริงนะครับ งานชิ้นนี้ขึ้นต้นแบบด้วยดินน้ำมัน แบบนุ่มปานกลาง งานขนาดใหญ่ขึ้นโครงสร้างภายในด้วยโฟมก็จะประหยัดดินน้ำมันไปได้เยอะนะครับ ในการปั้นของผมผมจะขึ้นจากด้านข้างเสมอ แล้วถึงมาใส่โครงสร้างด้านหน้า ซึ่งผมจะค่อยๆสอนในคลิปหลังๆอย่างละเอียดนะครับ แรกๆยังไม่ต้องสนใจเรื่องรายละเอียดความเหมือนอะไร แค่ขึ้นเป็นโครงให้ถูกต้องคร่าวๆก่อนเท่านั้น พอเราได้โครงสร้างที่ถูกต้องแล้วถึงค่อยๆมาใส่รายละเอียด ความเหมือนต่างๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เวลาปั้นทุกครั้งนะครับ ผมจะต้องแบ่ง เส้นกลาง เนี่ยเส้นกลาง แต่นี่อาจจะเบลอนะครับ ตอนแรกจะเป็นเส้นกลางที่ชัดเจนมาก เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้ ดู ระยะซ้ายขวาได้ว่า วัดจาก center ตรงกลางเนี่ยได้ว่า มันปั้นออกมาแล้วเนี่ย เท่ากันไหม อันนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก เส้นตรงกลางเนี่ยสำคัญมาก จมูกซ้าย จมูกขวาเท่ากันไหม ก็คือวัดจากเส้นให้ดูระยะจากเส้นแกนกลางเป็นหลักนะครับ เนี่ย ปากซ้ายปากขวาเท่ากันไหม กรามข้างซ้าย กรามข้างขวา เท่ากันไหม ตรงนี้ผมถึงบอกว่าแกนกลางเป็นสิ่งที่สำคัญ จนกว่าจะเสร็จงานนะครับ เรายังต้องมีแกนกลางให้เห็น จนกระทั่งใกล้ว่าเสร็จจะจบงานแล้วเนี่ย เราถึง ตบ กลบแกนกลางทิ้งไปนะครับ แล้วก็เวลาปั้นงานเนี่ย เราสมมติเราขึ้นงานพวกจมูก หรือว่าพวกปากอะไรก็ตามเนี่ย เราก็ต้องมีรูปภาพหลายๆรูปมาประกอบการพิจารณาการปั้นนะครับ เราปั้นเนี่ยเราปั้นข้างหน้าจริง เราปั้นเวลาปั้นหน้าเนี่ย สมมติเราปั้นจะขึ้นสันจมูกเนี่ย อะไรต่างๆเนี่ย เราจะต้องเอียงนะครับ เวลาปั้นเนี่ยเราจะต้องเอียงข้างดูด้วยว่า มันใกล้เคียงกับแบบด้านข้างที่เรามีไหม ไม่ใช่ว่าเราปั้นแต่ข้างหน้าอย่างเดียว เราไม่ดูด้านข้างเลย อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้งานเนี่ยเพี้ยน เวลาเราขึ้นต้นแบบด้านหน้าเนี่ย ขึ้นจมูกขึ้นอะไรเนี่ย เราจะต้อง เอียงดูด้านข้างตลอดเวลานะครับว่ามันได้ เหมือนต้นแบบไหม จมูกต้นแบบเขาโด่งแค่ไหนเราก็ต้องเช็คจากด้านข้างนะครับว่าโอเคด้านข้างเขาโด่งประมาณนี้นะเราก็ต้องปั้นให้ได้ แล้วเราก็ต้องเช็คด้านหน้าตลอด ทั้งหน้าและข้างเนี่ยเวลาปั้นเนี่ยเราต้องเช็คตลอดนะครับ ส่วน พวกลำคอพวกอะไรขึ้นการขึ้นโครงพวกนี้เดี๋ยวผมจะกล่าวไว้กล่าวเป็นส่วนๆไปมันพูดตรงนี้ไม่ได้ มันใช้เวลานานนะครับต้องอธิบายเป็นคลิปวิดีโอไป ในเรามาพูดถึงเรื่องเส้นผมไป ผมอย่างผมกดเป็นร่องลึกอย่างเงี้ย ยังใช้ไม่ได้นะครับนี่เป็นเพียงแค่เป็น เส้นล่างให้เห็นเท่านั้นนะครับว่าผมจะล่างผมต้องการจะกรีดเส้นเป็นแนวเหมือนอย่างตรงผมครับแต่ไม่ใช่ว่าลึกอย่างนี้นะครับแบบไม่ใช่ว่าแข็งคือเราต้องตบให้มันมีความอ่อนนุ่มอย่างนี้ยังถือว่าแข็งไปยังใช้ไม่ได้นะครับมันเป็นเพียงแค่ฟอร์ม เป็นกลุ่มของเส้นผมเท่านั้น เนี่ยสังเกตผมปั้นเส้นผมเนี่ยผมอยากให้หลายๆคนผม อยาก พูดถึงเรื่องเส้นผมนะครับว่าเวลาเราปั้นเส้นผมเนี่ยเราต้องปั้นให้เป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มก่อนเป็นก้อนเป็นกลุ่มก่อนเป็นฟอร์มไว้ก่อน นะครับยังไม่ต้อง ไปเน้นเส้นแบบ ไป อย่างสมมติผมเนี่ย เราใส่ให้เป็นกลุ่มๆไปก่อนเหมือนอย่างนี้เหมือนกันปล่อยเป็นกลุ่มๆไว้ก่อนไม่ใช่บางไปขีดให้ละเอียดเป็นเส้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 นอย่างนี้ไม่เอานะครับ อย่างนี้ไม่ได้มันไม่สวยนะครับงานออกมามันจะไม่สวยเราปั้นเป็นอย่างนี้ก่อนเป็นฟอร์มเป็นกลุ่มก่อน เนี่ยปั้นเป็นกลุ่มเสร็จ แล้วเรา พอได้เป็นกลุ่มแล้วเนี่ยเราอาจจะเริ่มมาคัดเส้นให้เห็นนิดๆหน่อยๆให้มันเป็นฟอร์มเห็นนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตบอาจจะมีรายละเอียดเส้นเล็กๆบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ย แล้วก็อาจจะมี น้ำหนักที่ ขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง อย่างเงี้ย จับฟอร์มผมให้มันเป็นฟอร์ม ซึ่งที่ผมปั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันแค่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมันยังใช้ไม่ได้นะครับเหมือนกับว่าขึ้นแค่เป็นแบบให้ดูเป็นรวมๆว่ามันมีเส้นผมประมาณนี้ แล้วเสร็จแล้วเราถึงมาคัดเส้นผม รายละเอียดที เนี่ยอย่างพวกผิวพรรณวรรณะอะไรพวกนี้มันยังไม่เสร็จนะฮะมันจะต้องเก็บ เนี่ยอย่างสมมติว่ามัน มีรอยอะไรต่างๆเนี่ยหรือมันยุบลงไปเนี่ยก็ต้องปั้นนี้มาเล็กๆแล้วก็กดลงไป เนี่ยกดลงไปแล้วก็ใช้มือกดกด กดกดคึงๆนะครับบี้ๆแล้วก็ ใช้เครื่องมือตบด้วยอีกทีนึงนะฮะเพื่อให้มันเรียบเนียน ก็จะเรียบเนียนขึ้นแล้ว ตรงไหนมันยังไม่เรียบพอเราก็เอาดินน้ำมันก้อนเล็กๆรีบๆเล็กเนี่ยตรงไหนที่มันมีปุ่มมันนั่นเราก็บี้แล้วก็กดกดคลึงๆนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือ เกลาไปด้วยนะ เนี่ย ทำอย่างเงี้ยไปทั่วเลย คือสภาพตอนนี้โดยรวมเนี่ย ที่ให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 50% ยังเหลืออีก 50% กว่าจะเต็มร้อยนะครับ มันต้องใช้ระยะเวลาโอเคนะครับวันนี้ก็พูดคุยกันเบาๆ ก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดเนี่ยมีข้อสงสัยคืออันไหนที่เพื่อนๆไม่เข้าใจและอยากศึกษาเรียนรู้เนี่ย สามารถเขียนเข้ามาถามได้นะครับเพื่อนๆดูแล้ว ชอบใจ ผมก็ขอฝากกดติดตามถูกใจ ในช่อง YouTube ในช่างปั้นงานของผมด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ